จะได้เห็นความหล่อเอ้ากลัวแล้วอันนี้
กลัวหลวงตา
โอเคนะลูกนะจ้า เจาะดื่มเลย นี่เอานมเลยลูกจ้าเก็บไว้ดื่มนะ นาน อันนี้ให้ตัวเล็กด้วย เอานมไหมลูก ครับ ครับ เร็ว
ครับ
อันนี้ไว้ให้คุณพ่อด้วย ไว้ดื่มเลยนะขอบคุณครับ
พ่อไม่ให้ลูกบ้างเหรอ
อยากกินขนมด้วยอ่ะ
เอาจ้ะเอาเลย
ฝากไว้ก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เดินมารับหลวงตา หนาวเย็น สวัสดีครับ หนาว ครับสวัสดีครับผม อากาศหนาวเย็น บ้านเนี่ย น่าอยู่นะเป็น แต่มันเย็นเย็น อากาศเย็นมากเลย นี่ดอกไม้ เนี่ยแหละสวยงาม ครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับผม
อ๋อมาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลยเหรอเอา
ครับอยู่ห้วยขวาง ครับ เต็งน้องกระโตกครับ
ครับเต่งหนองกระโตกนะครับ
ครับ
ชื่อเต่งหนองกระโตกเนาะ
เต็งน้องกระโตกครับ
ครับ ระวังไม้กวาดหายนะครับเนาะ
ครับครับครับ ระวังใจตัวเองนะครับ
ครับอะไรนะ
ระวังใจตัวเองครับ
โอ้โหทำไมพูดถูกใจเลย หนาวสวัสดีครับ มานี่ อันนี้ใบอะไรลูกเนี่ย
ดอกสเปรย์ค่ะ
ดอกสเปรย์
เป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้
ดอกไม้มงคลหรืออะไร
ค่ะดอกไม้มงคล
อ๋อเป็นดอกไม้มงคลเหรอ เรียกดอกสเปรย์ มันกินได้ไหม
กินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้เนาะ
มีกลิ่นหอมบอกเป็น
หน่อยๆครับ
อ๋อ
ไปเลยไปไหนอยากไปไหนไปรอด ใช่เลย
เวลาน้ำยกขึ้นนะครับ
เขาไม่มีเด็กเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยกขึ้นไปเคนถวายเด้อหลวงตามาก็ยกขึ้นไปเคนถวายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ
เป็นเด็กเหมือนกันเหรอคะหรือว่าแจกนม
แจกเหมือนกัน
แจกหรือว่าได้รับ
แจกแกะแจก แกะแจกแล้วก็ เริ่ม เอายามมา ต้องหายามมา ตอนแรกคาดการณ์ว่าใส่ ตอนแรก
ก็ ท่านจะว่าน้องข้าวมาลงห้องยังว่าคุ้มยังโทรมา ไปหามือวังเศร้านี่นะเข้าเศร้า
เออ
เดี๋ยวให้อำนาจตัวนี้ไปเลยเลือกเสนอมา หัวระบุ เลือกมาแล้วอย่างว่าเสนอหลวงตาพุ่น พิจารณา แล้วนั่นพักเที่ยงเขาดีล่ะ
ย่างแล้วครับเดี๋ยวนี่เสร็จก้อนเลยผมเสร็จเรื่องไปหา ประมาณ10 กิโลเลยมั้งเนาะ
ไม่ป้าไม่เหยียบนะครับ สบายเลยนะครับหลวงตาจะไม่เหยียบผ้าเด้อ ขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยถอยสาธุสาธุ
พอแล้วนะ ลบไปเลย ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ทางช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับก็ขอทุกท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะวันนี้บ่าวถินเป็นสะพานบุญให้นะครับเป็นสื่อในการถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้ดูนะครับเนาะ ได้ชมบารมีของหลวงตาท่าน ครับผมก็เป็นแค่สื่อกลางให้นะครับ <coughs> ส่วนจะ รับบุญหรืออะไรก็ขึ้นอยู่ที่ญาติธรรมทุกท่านนะครับยกขึ้นประเคนถวายนะครับเนาะหลวงตามาก็ยกรอนะครับ <laughs> นะ นั่งตรงๆนะครับเนาะ หนาว ครับ ได้ไข่พร้อมเหรอ
ได้แล้วครับได้
ได้คนท่ายแล้วเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เออ โอเคผมไลฟ์สดครับพร้อม <laughs> เบิ่งนะครับเด้ออายเพิ่นมาก่อนเพิ่นละเมอนะครับเนาะเพิ่นก็เอาน้ำข้าวสารพร้อมไข่พร้อมโอ้โหเอ็ดข้าวต้มพอดีเลย
ครับปลากระป๋อง
เออ
กินแล้วมีที่ล้าง
ฮะ ได้ล้างพร้อมได้ปลากระป๋องพร้อมได้นมพร้อมครบสูตร
ครับได้ละครับผม กาแฟก็มี
เนื้อกาแฟก็ได้
ครับผม
เนื้อกาแฟก็มี
ครบสูตรแล้ว
แฟบพร้อม
ครับผมมีแฟบให้พร้อม
ได้ซักผ้าพร้อม
ครับผมทุกอย่าง
ข้าแต่คนซักแม่นบ่บัดนี้
ข้าทุกคนซักหาเอาเองโลด
คนซักในหาวเองบ่
ครับหาเอาเองมากเลย
แล้วแต่ปัญญาเพิ่มมัน
มักขาวมักดำมักอ้วนมักจ่อยหาเอาเองนะคนซักฮะหรือว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนซักเองนะ ถ้าหาไปแล้วเขาให้เราซักเองนะปกติอย่างนั้นนะ
ผมว่ามันจะเป็นคำท้ายนี่แหละ
เอา มาแล้วเจ้าซักเองนะ นี่อันเสื้อในเอาไปซักพร้อมแต่ก็ต้องยอมรับ
แม้ เอามาเลยซักให้เขาพร้อม
ต้องซักพร้อมครับขาดแต่กะละมัง กะละมังเอาจำเขาอะไร กะละมังเขามี
มาละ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 
เออใส่เป็นคำหลังเลย ได้ซักเองคือว่าซักเองพร้อม
ซักเองครับได้ซักเอง ชูเฉียงไอ้
พี่มายืนเห็นมายืนท่ายพี่มันยังเห็น
ให้มันได้ตัวนี้นำเพื่อมันจะออก52
มัน
ท่านนี้เลยยกเข้าก็ได้
สองอาจารย์ ถวายก้อนเมื่อเดี๋
อ๋อ
ยวขอไปเลยได้ไหมผมจะถ่ายรูปพลเมือ
อันนี้
โอเค
ไม่ต้องกราบเขาไม่ต้องกราบ เงยหน้ามองหลวงตาเลย
นั่งตรงๆนั่งตรงๆครับไม่ต้องก้มนะครับเนาะ เป็นหยังรบมาเด้อมันจะขับรถนะ ครับนั่นแหละนั่งตรงๆนะครับ จ้าไม่ต้องก้มนะครับจ้า สาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ นี่ ฝายน้ำล้น บ้านไม้หุง หมู่ 5ระยะทาง 4,000 เมตรโอ้4 กิโล นะน่าเข้าไปนะเนี่ย4 กิโลเนี่ย ไม่ไกลนะ4 กิโลเนี่ยน่าสนอยู่นะ
บ่อน้ำร้อนข้างทาง
โอ้ยมันไกลเหลือตั้งโน่น27 28 กิโล ครับ
เดินไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง ไม่ผมจะไม่ให้ถึง <laughs> ว่าไปแล้ว
บ้านนี่เขาบอกว่าบ้าน
เพราะว่าถ้าไปถึงน้ำบ่อน้ำร้อนแล้วมันอยู่ใกล้นี่เกินอยู่ใกล้ตัวจังหวัดเกิน
ต้องออโต้ก็ได้ยกขึ้นก็ได้
ครับแต่สุดท้ายอยู่ที่หลวงตาท่านพิจารณาแหละ เราเสนอไปเหลือ30 กิโล37 กิโลนะครับถึงแม่ฮ่องสอนนะครับ37 กิโลถึงอำเภอแม่ฮ่องสอน
ใครมายืนตรงนี้คนหนึ่งเร็ว
อ๋อได้หาอะไรก็ได้
ให้ใครดีอาจารย์ อาจารย์
เดี๋ยวได้หา ถ้าคนไม่อยู่ เนี่ยนมให้ตัวเล็กเด้อ อันนี้ตัวเล็กตัวเล็ก
หนังมันได้
หยิบมาลูก อันนี้ถือไปเด้อ จ้าเดี๋ยว
แน่สะดุดแน่
เดี๋ยวหยิบ
แน่นอน
เออ
ได้ไหมคะ
อนนท์บอกนี่นิดนึงเนี่ย จะสะดุด แน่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 เลยเมื่อกี้
อ๋อนี่นะ โอ้
จ้า
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
จ้า
พี่หน่อยไปไหนนะ
ที่จริงขยับมานะอย่าไปอยู่ข้างหลังนะขยับมา อย่าให้หลวงตาเดินไปโน่นมาขยับออกมานี่แม่ขยับมา
มาแล้วมาแล้วหน้ากาก
เราต้องมาหาหลวงตานิดหนึ่งเนาะ เนี่ยมาออกมา ออกมาหน่อยครับผม
ช่วยกันเนาะเข้าไปด้วยกัน
ออกมาข้างหน้าหน่อย
ถ่ายรูปให้ดูหน่อยค่ะ
อันไหนกล้อง นน เดี๋ยวแล้วเดินมาขวาก็ได้ อย่ามัน โอเคอานนท์พอแล้ว ระวังสะดุดนะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
สาธุนะคะ
ครับผมด้านสะดุด
บางส่วนดอกไม้กลับไปบูชาเลยนะคะ ค่ะแล้วก็วางไว้นะคะ ค่ะหลวงตารับแล้วค่ะ ดอกไม้กลับไปบูชานะคะ ครึ่งเลยนะ
ท่านเดินนะ
ครึ่งหกขวดแล้ว
กลัวเขาเตะนะครับ <laughs> เดินบังไว้ก่อน โอ้ย สาวเหนือมาจากทางไหนเนาะ
เอาไปหมดแป้งเรียนด้วยเอาไปหมดที่บ้านจะได้เจ้า
โอเคเสร็จแล้ว ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านเป็นกำลังใจให้ ครับ